ตัวล่างหรือตัวทึ่ง
สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ ยังอีก
เจ้าสิซื้อสายพันธุ์สายพันธุ์ตัวยาวอยู่นี่บ่
เข้าโฮมอีกแล้ว
บ่ได้ดอกเช่า
สิตัดเฮ็ดคือว่า
นั่นแหละ เข้าขัดคือเขา
มันเป็นอย่าง
บอก
อุ้ย เข้าขาด
บอก บอกยิงเขาเอาไปพร้อมนะ
มันคือขาดวะ ไม่ได้ศูนย์บ่
มันตึงมันตึงแห้ง
อ๋อสายพานตึง
อืม
สายพานตัวพุ่นนะ
อืม
ลำจนเผาขาดเลยวะ เอาเฮ็ดจังไดเนี่ยเอาไปเชื่อมเผาไม่เหมือนเหมือนล่ำเลยวะ
บ่ดี
เขาลงกึง
เขาลงคือ
พุ่นละ
ต่อเองมันก็บ่ตรงเนาะ
เมื่อยแล้วเสียเช่าเจ้า
ถ้าต่อเองตรงก็บ่ไปแล้ว
โอ้มันตึงคักบ่ พุ่น มันขาดตั้งแต่ตอนไหน
มันขาดมึงมากนี่ บ่ขาดก็นำจนเต็มหมดแล้ว
อืมบ่ตึงมันก็บ่หมุนเลยเนาะ
แม่น
ตึงแห้งก็ขาด
ตัวนี้มันตึงแฮงโพด
อืม
บ่ได้ใส่ลูกเตะเลย
<laughs> บ่ได้ง้อแล้ว
ตึงอัตโนมัติ
ว่าตัวนี้มันก็มีลูกเตะไว้เนาะตอนแรก แม่นบ่
มีแต่มันตึงแฮงเขาถอดออก
อ๋อตึงแห้ง ถอดออก
เพราะว่าสิออกไปซื้อนั่นแล้วถามว่าร้าน
เผาขาดเลย แล้ว
ออกซื้อมาเลยใช่ไหม
อีกครึ่งวัน
มีแต่แนวเลย ยามใดสิได้เกี่ยวอีก
ขั้นเอามาส่งมาเชื่อ ถ้าจะบริสุทธิ์ขาดอีกเชื่อไป
ว่าแต่มันจะราบรื่นแล้วนะ เกี่ยวมอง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 ว่ากัน
โอ้
พุ่นลือมาอีก พุ่นทีมรถ อู้ เพีย
ไอ้ตัวไหนวะไอ้ตัวเตอร์มันน่ะ
หนักเติบ
นี่ดึงออกมาเองดึงตัวดึงดึงดึงยางตัวนี้ออกมาปุ๊บมันจะเป็นโอลิงใหญ่กลมๆ
เข้าลงกลึงด่วนครับ หนักครับ
ถ้าเองดึงตัวนี้ออกเองดึงตัวนี้ออกมามันก็จะเป็นโอลิงกลมๆอยู่ข้างใน น้ำมันมันไม่ออก ไม่เป็นไรน้ำมันไม่ออก เออ ไม่ออกถ้าเองเองเองหมุนเองหมุนน็อตตัวนี้เสร็จปุ๊บเองดึงออกมันจะดึงออกมาใช่ไหม มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือนเฟืองอ่ะมันเป็นเหมือนเฟืองสวมไว้อ่ะ
มันตึงเกินครับสายพาน
ดึงออกมาปุ๊บมันจะเป็นโอลิง
อันนี้ก็พอกมากเป็นวะ
หืม
หรือบ่ได้พอกวะ
ใช่
โอ้ยบ่ได้พอกเขาเชื่อมมูเล่ซื่อเนาะ
เชื่อม
เออเกี่ยวอยู่ไหนนี่
โอ้ขาดตรงนี้เลย
ต่อนี่หอยต่อเก่า
มีมีเอ้าอันนี้ก็ยังต่อมาบ่
อ๋อเออก็เลยโทรมาหาเมื่อวาน
อืม
เคยขาดแล้วบ่
ตอนเย็นว่ารถเป็นไง
ขาดบนไม้อีก
โอ้
ไปทำเครื่องโอ้
นี่บ่ตัวตุ้มๆนี่บ่ที่ต่อมา โอ้ นี่ครับต่อมาแต่ขาดนี่ขาดมองไม่
ระบบพังนี่
ขาด ตรงใหม่ ที่ใหม่เคยต่อแล้วเคยขาดแล้ว อันเก่าที่ขาดก็ตึงคือกันนะ
อันนี้แหละ แต่ภาคสื่อมามันต้องเฮ็ดอย่างนี้นะถูกเตะนะ
อืม ต้องเฮ็ดลูกเตะเนาะยังบ่ตึงโพด
เตะบ่ได้
เองคือว่าเอามาแล้ว นี่กุญแจอยู่นี่
โอ้ ข่อยก็เว้าอยู่เจ้าบ่ได้ยินติ เนาะผมก็เว้าอยู่เนาะเออ เจ้า ว่าแต่ข่อยว่าบ่เว้าว่าคลิปไว้คลิปนั้นคลิปนี้ เฮ้ย นี่ มาละ ลงกึ่งใส่เนี่ย ฮะ
วนใช่
คนใช่ ไปบุคคลใช่เลยอ่ะ <laughs> ไกลเหรอวะ
มีแต่ลูกผี
ไม่หรอประเสริฐอะ จวดเลยเนาะ
มาเองออกมา
คุณแล้ว
ยกออกลาเขา จานเขานี่บ่ล่ะหมูตาบอกว่าให้มันเอาถ้วยเอาจานมาอีก
นี่พออยู่ไหมทำนี่กินบ่หมด
จับไก่ขาเลยแม่เจ้า
ไก่กับบ่อืดเด้มันขี้คร้านบ่พากันเฮ็ดเด้
โอ้ใครจะมีเวลาไปเฮ็ด
โอ้ยไก่ยามมื้อคืนล่ะเนาะ
อาจารย์แสนจำให้
กับโลกคนไว้ยามมื้อเช้าก็ต้มที่ลูกก็ตื่นแต่เช้าๆซั่นตัวยามมื้อเช้าต้มแต่ดึกๆซั่นตัว
บ่มีคน
แม่ก็ลุกแต่ตีสี่พุ่นเด้มื้อไหน ก็พากันลุกเบิ่งได้เพียง
เอามา เจ้าเตรียม
ครับ
กินข้าวน้ำไทยมันกินยากมัน
เอาเจมหมดล่ะ
ไปบีบไรบุ
โอ้บ่มากินบ่
โทรหา
ไปค้อน
ใจปวดเขาหรอวะ
พูน บีบแต่ไล่เหรอ
สองทุ่มแล้ว
สองทงแล้ว
ก็แล้วสองทงล่ะเอาท่านเด็กสี่คือออกจากทงเอา
อืม
เขาทงละไหลสองไหลนี่เนาะ
เคย
ได้ละอัน
กินแล้วกินแล้ว หาได้นี่หาเงิน ด่วน
อ๋อแม่ว่าแม่นสิ เดี๋ยวมื้อนี้แม่
ก็ยังว้าอยู่
มองนี่แม่
ต่อต่อซื้อๆกับวินตัวเดียวบ่พอนะพันหนึ่งพันห้า
บ่ได้ต่อแล้ว เปลี่ยนแมนเผาไหมเลย
มันดีเลยครับ
ขาดบ่
พึ่งเขาไก่มาเรื่อยๆเหรอ
เปลี่ยนเท่าเขามาตัดเอาตัว เห็นบ่
คูโบต้าครับ เกี่ยวมาเรื่อยๆแล้ว ตอนนี้ก็ลื้อออกมาแล้วครับ อู้ ไปประโคนชัยไปแล้ว โรงกลึงครับด่วน ด่วนโรงกลึง
เอาดีแม่
เดี๋ยวถอดออกไปเหมือนรถ
ของตุ๊กตาจำอยู่ตอนนี้ลูก
ดูข้าวหน่อยสิ ข้าวเยอะขนาดไหน เออ เพีย โอ้ได้หลายแล้วเชิงอุ้มแล้ว ครึ่งอุ้มแล้วครับ สป จะเสร็จก็ไม่เสร็จครับ เข้าแห้งมาใกล้แห้งพัง เอาเสียขางทางนี่แหละ ฮ้อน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  อู้ร้อนมากเลยครับ อู้เหยียบนานไม่ได้นะเนี่ย ทั้งไฮดรอลิก ร้อน ตีนจะเปื่อย อ่ะ เดี๋ยวให้แกไปโรงกลึงก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ